สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องจำปาสี่ต้น ยังมีเมืองจักขินนคร ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีพ่อค้าวานิชไปมาค้าขายอย่างเนืองแน่น อยู่ต่อมาไม่นาน มีพญาเหยี่ยวรุ้งมาจับคนในเมืองกินทุกวัน เจ้าเมืองไม่อาจต่อกรกับพญาเหยี่ยวรุ้งได้ มีผู้วิเศษอาสาต่อกรกับพญาเหยี่ยวรุ้งก็ถูกจับกินจนหมดสิ้น เจ้าเมืองจึงนำพระธิดาชื่อว่านางปทุมมาซ่อนไว้ในกลองยักษ์กลางเมือง พญาเหยี่ยวรุ้งได้มาจับผู้คนกินจนกลายเป็นเมืองร้าง ประชาชนที่เหลืออยู่ก็ต่างหลบหนีไปอยู่เมืองอื่น ท้าวจุลนีครองเมืองปัญจานครออกประพาสป่าล่าสัตว์ได้หลงเข้ามายังเมืองร้าง จึงพาเสนาสำรวจบ้านเมือง จึงพบว่ามีกลองใบใหญ่อยู่กลางเมือง จึงได้ตีกลองเพื่อจะเป็นสัญญาณให้รู้ว่ามีคนมา ครั้นตีกลองก็ได้ยินเสียงหญิงสาวร้องอยู่ภายในกลอง จึงใช้พระขรรค์ผ่าหนังหน้ากลอง และได้พบกับนางปทุมมา เมื่อนำออกมา ถามไถ่ได้ความว่าพญาเหยี่ยวรุ้งจะมากินคนเมื่อได้ยินเสียงกลอง พระบิดาจึงนำนางมาไว้ในกลอง เพราะโหรได้ทำนายว่าจะมีผู้วิเศษมาปราบพญาเหยี่ยวรุ้งได้ เมื่อพญาเหยี่ยวรุ้งบินมา ท้าวจุลนีก็ฆ่าตายต่อหน้านางปทุมา ท้าวจุลนีจึงได้รับนางปทุมาเป็นชายาพากลับเมืองปัญจานคร เดิมทีท้าวจุลนีมีมเหสีฝ่ายขวาก่อน ชื่อว่านางอัคคี ซึ่งทั้งสองก็รักใคร่ปรองดองกันเป็นอย่างดี ครั้งเมื่อนางปทุมมาตั้งครรภ์ก็ได้ฝันว่าพระอินทร์เอาแก้วมาให้สี่ดวง โหรทำนายว่าจะได้โอรสมีบุญญาบารมีมาก นางอัคคีจึงอิจฉา เพราะนางเองก็ไม่มีโอรส แต่กระนั้นก็ตาม นางก็ยังทำดี ต่อนางปทุมมาเสมอต้นเสมอปลาย ครั้งเมื่อนางปทุมมาจะประสูติโอรส นางอัคคีก็ออกอุบาย เอาผ้าปิดตาปิดหูนางปทุมมา โดยอ้างว่าเป็นพระราชประเพณีของเมืองปัญจานคร นางจึงเอาลูกสุนัขมาเปลี่ยนลูกของนางปทุมมา แล้วให้นางทาสีนำกุมารทั้งสี่ไปลอยแพทิ้งน้ำ เมื่อท้าวจุลนีทราบว่านางปทุมมาให้กำเนิดบุตรเป็นสุนัขก็ส่งกริ้วเป็นอย่างมาก และได้กล่าวหาว่านางสมสู่กับสุนัขจึงขับไล่ไปจากเมือง นางปทุมมาอุ้มลูกสุนัขโดยเข้าใจว่าเป็นลูกของตน ไปอาศัยอยู่กับหญิงม่ายซึ่งเป็นคนใจร้ายใช้นางทำงานหนักจนซูบผอม กล่าวถึงกุมารทั้งสี่ถูกลอยแพ แพได้ลอยไปติดอยู่ที่ท่าน้ำบ้านตายาย ตายายเห็นเป็นกุมารที่มีรูปร่างหน้าตาดีจึงเลี้ยงไว้ด้วยความรักความเอ็นดู ความทราบถึงนางอัคคีเมื่อรู้ว่ากุมารทั้งสี่ยังไม่ตายจึงให้นางทาสีนำอาหารใส่ยาพิษมาให้กุมารตายายกลับจากนาเห็นกุมารทั้งสี่นอนตายกอดกันกลมก็โศกเศร้าเสียใจและสงสารเป็นอย่างมากจึงนำไปฝังเรียงกันทั้งสี่ศพ กาลเวลาผ่านไปไม่นานก็เกิดเป็นต้นจำปาสี่ต้น ตาและยายดีใจมากที่ยังเห็นหลานทั้งสี่มีชีวิตอยู่จึงหมั่นรดน้ำพรวนดินต้นจำปาจนงอกงาม นางอัคคีทราบความอีกจึงสั่งให้เสนามาค้นต้นจำปานำไปทิ้งน้ำเสีย ต้นจำปาลอยน้ำไปติดอยู่หน้าอาสมฤาษี ฤาษีใช้มีดตัดต้นจำปาเมื่อรู้ว่ามีเลือดออกจึงรู้ว่าต้นจำปาเหล่านี้ไม่ใช่ต้นจำปาทั่วไป พระฤาษีจึงเสกให้เป็นคนเหมือนเดิม ส่วนเจ้าคนเล็กนิ้วขาดเพราะพระฤาษีตัดตอนเป็นต้นจำปา พระฤาษีจึงต่อนิ้วเพชรซึ่งมีอิทธิฤทธิ์ชี้ตายชี้เป็นได้ พระฤาษีสอนวิชาอาคมต่างๆแก่กุมารทั้งสี่และตั้งชื่อว่าจำปาทองจำปาเงินจำปานินและคนเล็กชื่อเจ้านนท์ พระอินทร์ทราบว่านางปทุมมาได้รับความลำบากมากจึงปลอมเป็นชีปากขาวเล่าเรื่องราวให้กุมารทั้งสี่ฟังมารทั้งสี่จึงขอลาพระฤาษีเพื่อติดตามมารดาระหว่างทางเดินเข้าไปในเมืองยักษ์เจ้านนท์ได้ใช้นิ้วเพชรปราบยักษ์และชุบชีวิตยักษ์จนยักษ์ยกเมืองและธิดาให้เจ้านนท์ก็ให้พี่ๆได้ครองเมืองได้พระธิดาเป็นชายา แต่ก็ได้พำนักอยู่แต่ละเมืองไม่นานก็ลาไปติดตามมารดาต่อพระอินทร์ชีปากขาวมาส่งถึงเมืองปัญจานครและบอกให้สี่กุมารปลอมตัวเป็นยาจกไปอาศัยอยู่กับยายเฒ่าเฝ้าสวนและสืบหามารดาจนพบว่าเป็นทาสีสู้ผอมเมื่อทราบที่อยู่ของมารดาแล้วก็แต่งเครื่องทรงกษัตริย์สั่งให้ยายเฒ่าเฝ้าสวนพาไปพบกับมารดา เมื่อแม่ลูกพบกันและเล่าเรื่องราวแต่หนหลังก็โศกเศร้าอาดูร สี่กุมารให้ทรัพย์สินตอบแทนยายเฒ่าเฝ้าสวนจำนวนมาก และลงโทษหญิงม่ายใจร้ายที่ทารุณกรรมมารดาอย่างสาสม เจ้านนท์คิดแค้นนางอัคคีมาก จึงชวนพี่ทั้งสามเหาะไปยังปราสาทแล้วเขียนสารถึงพระบิดาไว้ที่แท่นบรรทม ให้ส่งตัวนางอัคคีและนางทาสีคนสนิทไปลงโทษและบอกความจริงทุกประการ ท้าวจุลนีทราบดังนั้นก็ดีพระทัยที่โอรสทั้งสี่ยังมีชีวิตอยู่ วันรุ่งขึ้นจึงจับนางอัคคีและนางทาสีไปให้กุมารลงโทษ สี่กุมารจึงตัดสินให้ลอยแพนางอัคคีและนางทาสีไปในทะเลตามยถากรรม หลังจากนั้นพระองค์ก็นำราชรถไปรับนางปทุมากลับนคร สี่กุมารก็พาพระมารดาเข้าเมืองพร้อมกับท้าวจุลนีและให้ไปรับตายายที่เคยเลี้ยงดูตนมาอยู่ในวัง ส่วนพี่ทั้งสามก็ขอลาไปปกครองบ้านเมืองกับพระชายา ส่วนเจ้านนท์ก็ครองเมืองปัญจานครแทนพระบิดาสืบไป ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องเล่าเรื่องร้อยตำนานด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกแหล่งข้อมูล ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมรับฟัง หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ